ครับตัวนี้ที่ท่านเห็นนะครับเป็นตัวสะพานเฟืองอันนี้สะพานเฟืองแบบเหล็กนะครับ ความกว้าง ของสะพานเฟืองตัวนี้จะเก้ามิลนะครับเก้ามิล สูงก็เก้ามิลนะครับสะพานเฟืองเป็นเหล็ก เป็นเหล็กกัดนะครับตรงนี้เป็นเฟืองที่ เฟืองเหมือน เฟืองประตูบ้านนะครับแต่เป็นมันเล็กตัวนี้ ความยาวสิบเซนนะครับ เราวัดที่สิบมิลเอ่อสิบเซนร้อยมิลนะครับ สิบเซนนะครับจากจุดนี้นะครับจากจุดนี้นับตรงนี้หนึ่งนะครับมาอันนี้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปถึงสุดท้ายนู่นนะครับเป็นสามสิบสองฟันนะครับ สามสิบสองฟัน ทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองฟัน ระยะ สิบเซนติเมตรเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย ร้อยมิลลิเมตรเนี่ยมีอยู่สามสิบสองฟันสิบสอง สามสิบสองฟัน นะครับ ท่านก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ กรณีที่ใช้ก็คือเป็นฟันเฟืองเนี่ยจะเป็นเฟืองเหล็กก็ได้นะครับเอามาขบกับเฟืองเหล็กแบบนี้นะครับ เฟืองเหล็ก ขบกับเฟืองเหล็กนะครับ สไลด์เฟืองเหล็ก นะครับ สไลด์เฟืองเหล็กหรือจะเป็นเฟือง เฟืองเหล็กใหญ่นะครับ แล้วแต่เราใช้งานนะครับ เฟืองเหล็กใหญ่ก็มีนะครับหรือเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ เฟืองพลาสติกก็ได้นะครับแบบนี้ ซูเปอร์ลีน นะครับ เฟืองพลาสติกใหญ่ พลาสติกใหญ่พลาสติกเล็กแล้วแต่งานนะครับถ้าเป็นงานหนักๆก็ต้องใช้เป็นเฟือง เฟืองนี้นะครับแล้วก็ถ้าทำเป็นสะพานขึ้นลงหรือว่าใช้มอเตอร์ใสสไลด์ ก็ต้องเป็น แบบนี้นะครับ เอาง่ายๆก็คือให้มัน แบบนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ สไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้นะครับ เฟืองกับ เฟืองกับสะพานเฟืองนะครับ ถ้าเราใช้แม่เหล็กก็ใช้มอเตอร์นะครับใช้มอเตอร์แล้วก็เป็นเฟืองเหล็กสะพานเหล็ก แล้วเราก็หมุนช้าๆแบบนี้นะครับเพื่อลูดเปิดประตูเปิดลิ้นชักหรือว่าอะไรงี้นะครับใช้แบบเปิดประตูเปิดลิ้นชัก นะครับใช้เฟืองแล้วก็มอเตอร์หมุนรอบช้าๆนะครับหมุนวืดเข้าวืดออกนะครับ แต่ถ้าเรา จะไปใช้แบบอื่นเราก็ต้องใช้แบบอื่นนะครับ ตัวสะพานเฟืองจะเหมาะสำหรับติดลิ้นชักติดแกนชักหรือว่าตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับทำโฟกลิฟต์หรือทำประตูเลื่อนนะครับประตูเลื่อน ประตูเปิดปิด เล็กๆนะครับก็จะใช้สะพานเฟืองตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับขนาดมีขนาดสามสิบเซนนะครับ สะพานเฟืองตัวนี้เป็นเหล็กนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สามสิบเซนหกสิบเซน แล้วก็หนึ่งเมตรนะครับ หนึ่งเมตร มีหนึ่งเมตรด้วยแล้วก็หนึ่งเมตรแบบกว้างถึงสิบเจ็ด สิบเจ็ดมิลก็มีนะครับอันนี้หนึ่งเมตรกว้างแค่เก้ามิลนะครับ ในชุดเก้ามิลหรือสิบมิลนี่นะครับสิบมิลแต่จริงๆมันไม่เต็มนะครับ แล้วก็กว้างถึงสิบเจ็ดมิลนะครับสิบเจ็ดมิลก็จะกว้างกว่านะครับ หนึ่งเมตร เราก็จะมีอยู่สามขนาดนะครับราคาจะอยู่ที่หน้า หน้า YouTube นะครับอยู่ที่ปกของ YouTube เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับสะพานเฟือง เอามาให้ดูให้เห็นนะครับ ความยาว เราไปตัดได้ซื้อยาวๆไปตัดก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ